คุณผู้ชมคะ NBT ชวนคุณผู้ชมมารับฟังบทเพลงอมตะที่ยังคงตราตรึงในความทรงจำกับวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ในรายการแว่วหวานตำนานเพลง ติดตามได้ทุกวันพุธเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ NBT ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ